ดีพ่อตู้แม่ตู้นะครับที่ชม GoodIdea TV อยู่วันนี้บอกแล้วคุณหมอแก้มหอมมารับรางวัลแพทย์แผนทางเลือกดีเด่นคนไทยคนเดียวในโลกใบนี้ที่ได้รับรางวัลนี้ วันนี้เรามาต่อยอดกันนะครับ โครงการ รักษาพระสงฆ์ที่อาพาธนะครับ ทั่วสหรัฐอเมริกาปีนี้ปีที่ 6 แล้ว เป็นรางวัลต่อยอด จากรางวัลเมฆขลานะครับที่คุณหมอไปรับ วันนี้เรามาที่วัดโพธิญาณลาสเวกัสนะครับ มาแจ้งข่าวคราว มาแจ้งโครงการดีๆ อย่างนี้ ให้ทุกๆวัดได้รับทราบกัน แต่วัดนี้เป็นวัดแรกนะครับ ที่เราได้มีบุญได้มาเหยียบ ที่ลาสเวกัสนะครับ เดี๋ยวลองไปกราบเรียนคุยกับท่านเจ้าอาวาสนะครับนมัสการครับ ท่านเจ้าอาวาส ผมจะเรียกท่านว่าอะไรดีครับ
ครับท่านอาจารย์สายชน
ท่านอาจารย์สายชนครับท่านอาจารย์ครับ เมื่อกี้ข้างต้นเนี่ยอ๋องได้คุยกับท่านแล้วนะครับกราบเรียนคุยว่า เราจะทำโครงการเรื่องของ รักษาพระสงฆ์ที่อาพาธทั่วสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นโครงการที่พ่อพ่อแม่แม่ที่ดูทีวีเราอยู่ เป็นล้านล้านคนนะครับ เขาร่วมกันสร้างโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ผมอยากจะให้ท่าน อวยพร นะครับ ให้พ่อพ่อแม่แม่ที่เป็นสมาชิกชาวไทยชาวลาวพี่น้องของเราเนี่ย นะครับ ให้เขาชื่นใจนิดนึงนะครับ
ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาคุณหมอทั้งสอง ที่มีจิตกุศล อาสา รักษาคนที่ป่วย คือในที่นี้ก็คงจะหมายถึงจุดประสงค์ใหญ่ๆก็หมายถึง พระภิกษุนั่นเอง คือบอกว่าที่เป็นโรคไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่คุณหมอทั้งสองก็ มีจิตอาสาอยากจะให้พ้นจากความทุกข์นั่นเอง การให้ ชีวิต กับคนอื่น หรือว่าการต่อชีวิตของคนอื่น เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ คือรักษาให้หายจากโรค จากการทรมาน ก็แสดงว่าเป็นการต่อ อายุหรือต่อชีวิตของบุคคลนั้นไปอีก คนที่มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยหรือว่าชาวลาวก็ตาม ที่บอกว่าเสียสละ ทรัพย์มาร่วมกันเป็นกองทุน ช่วยกันรักษาภิกษุสามเณรที่อาพาธ ก็จะมีอายุที่ยืนยาวเช่นเดียวกัน ก็คือบุคคลใด ที่ให้สิ่งใดกับคนอื่นไปก็ย่อมได้สิ่งนั้นตอบแทน ก็จึงขออนุโมทนาไม่ว่าจะเป็นคุณโยมทั้งสองหรือว่าคุณหมอทั้งสองก็ตามหรือว่าคุณโยมพี่น้องชาวไทยชาวลาวที่ได้เสียสละ จตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆร่วมกันก่อสร้างสถานที่ที่ว่าธรรมสถานในประเทศไทยก็ดีหรือว่าในอเมริกานี่ก็ตามก็ขอให้ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คืออัญเชิญเอาคุณพระศรีรัตนตรัยซึ่งมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมแล้วก็คุณพระสงฆ์ช่วยให้คุณหมอทั้งสองแล้วก็ผู้ที่มีอุปการะคุณกับธรรมสถานสนับสนุนโครงการของคุณหมอทั้งสองเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดแม้ว่าเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยคุณธรรมแล้วไซก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกทิพาราตรีการเทินขอเจริญพร
กับโครงการอย่างนี้นะครับทำบุญทำทานกันไว้เถิดเกิดเป็นคน ไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่ดังบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมวัดอื่นกันถ้าเรามีเวลาและมีโอกาสสวัสดีครับ